แต่คราบเลือดยังเหลืออยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ในขณะที่หลานเองเนี่ยก็หนีออกไปจากบ้าน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ปากับผมนะครับในช่อง Ball Baan Baan นะครับวันนี้ผมจะมา
แล้วก็มาผูกคอตัวเอง คนเจ็บ
รีวิวเสนอเมนูนะครับ
ตรวจสอบแล้วเป็นแผลฉกรรจ์มีที่แก้มที่ท้ายทอยเลือดไหลไม่หยุดครับ
วันนี้ พี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับได้ปลามานะครับปลานิลนะครับ
ในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะฮะทุกคนก็รีบตามหาว่าเอ๊ะ
ไซส์ประมาณนี้ นะครับ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับ
แล้วหลานอยู่ไหนอ่ะหลานหนีไปไหน
ผมก็เลยเอามาทำเป็นปลาเผาเนาะ
แล้วก็ไปเจอภาพที่ไม่
แล้วก็ปลาทอด แล้วก็ได้หน่อไม้มานะครับ
มีใครคาดคิด นี่คือสภาพของปู่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ได้หน่อไม้หน่อแก
เห็นไหมครับว่าส่วนบนส่วนใบหน้านี่คือต้อง
ไปเก็บต่ำข้างตางมานะครับหน่อไม้ผมก็เลยเอามาต้มเนาะ
หุ้มทั้งหมดเลยครับ
พอดีมาแรงล้ำไปนะผมก็เลยเอามาแค่มาต้มเนาะจะว่าเอามาแกงอย่างกับปลาตันนะครับ
อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ไปตรวจสอบที่กระท่อม
ก็เลยมาต้มกินกันน้ำพริกกะปินะครับ
ซึ่งหลานเนี่ยชอบไปนอนไปขลุกอยู่ที่นั่น
แล้วก็มีหอยแครงนะครับ
กระท่อมหลังนี้ครับ
หอยแครงนี่คือได้มาเหมือนกันนะครับ
เลี้ยวคุณผู้ชมเห็นไหมครับ หยุดภาพตรงนั้นก็ได้ครับค่ะ
ได้บรรยากาศนะครับ <laughs> พอดีว่าน้องไปเดินตลาดมาเนาะ
ด้านขวาตรงเสาที่เจ้าหน้าที่ชี้เนี่ย มันเป็นกระบอกไม้ไผ่
ก็เลยเอามาถ่ายตัวนะครับ
ลำตรงตั้งอยู่
สร้างป๊อป คือแบบกับข้าวมันน่ากินขึ้นมาหน่อยเนาะ
บ้องกัญชาครับ บ้องกัญชา เห็นว่ามีบ้องกัญชาบ้องไม้ไผ่เอาไว้เสพ
มาเดี๋ยวผมจะ แกะปลาให้ดูนะครับ
แล้วนอกจากนี้ชาวบ้านบอกว่า
วิธีแกะปลาง่ายๆนะครับ เพื่อนๆบางคนที่ยังบอกรู้วิธีเนาะ
หลานบ้านนี้ก็คือเด็กที่ผูกคอตายเนี่ยติดกัญชาชอบเก็บตัวไม่สุงสิงไม่ยุ่งกับใคร
ได้ผมจะสาธิตดูการแกะปลานะครับ โอเคเดี๋ยวผมแกะปลาดู
ตำรวจก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
นี่นะบางคนอาจจะใจจ้อนเนาะ
รวมไปถึง
ของผมนี่คือเราดึงแค่ไอตัว
อาวุธสังหาร อาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุ แม้ว่าปู่จะ
เงี้ยงข้างบนเขาเรียกว่าอย่างวะ
ยังไม่ตายแต่อาการน่าเป็นห่วงมากๆตอนนี้นะครับก็ขอให้แข็งแรงหายไวๆ
นี่นะ ดึงเสร็จแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับเขาก็จะได้เนื้อ
เก็บตัวอย่างทั้งหมด โดยเฉพาะ
ปลาแบบนี้เลยนะครับ
ตัวอย่างของเลือดเพื่อตรวจหาสารเสพติดด้วย
โอ้ยฮ้อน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  เพิ่งย่างออกจากเตาเลยนะครับ
ระหว่างนี้พี่ตีครับนักข่าวของเราลงพื้นที่
ดูสังเกตเนื้อปลาจะขาวนะครับ
ชาวบ้านกำลังช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานศพ
ควันอุ่ยๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ
ให้กับผู้ตายหลานชายของบ้านอายุ 14 ไปดูที่ต้นลำไยความสูงจากพื้นประมาณสัก2
ลองชิมให้ดูเลย โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เมตร ก็ยังมีรอยเสียดสีของเชือกอยู่ที่กิ่งของต้นลำไยเลยนะครับนี่ฮะ
ร้อน เดี๋ยวก่อนนะครับขอซ้อช้อนก่อน
ติก็ไปยืนส่องยืนมอง เพื่อนบ้าน
ขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย
ชื่อนายสุเวศเล่าให้ฟัง
ร้อน
ตี 4:30เขาตื่นมานึ่งข้าวเหนียว ได้ยินเสียงโวยวายจากบ้านของปู่หลังนี้แหละปู่สง่าเนี่ยแหละ
นี่นะครับ เนื้อปลา สดจากบ่อ กำลังร้อนนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆทำเอง
ก็เลยไปดู เห็นว่า หลานเนี่ยก่อเหตุเอามีดมาฟันปู่แล้วเรียบร้อยตำรวจเตรียมจะเข้าไปจับตัว
โอเค
จากนั้นเขาก็เดินกลับบ้าน
หวานมากนะครับ
ก่อนจะเหลือบไปเห็นว่า
สังเกตเนื้อปลานะครับ ที่น้ำมันไหลๆนี่ครับหมายถึงว่ามันแบบซุกนะครับ
หลานบ้านนี้สวมแค่กางเกง ยืนอยู่ใต้ต้นลำไย
คือเนื้อมันซุกกำลังดีนะครับ ถ้าเราย่างให้มัน
กำลังแหงนมองของบางอย่าง
ซุกน่าเกินไปเนื้อมันจะแห้งนะมันจะกลิ่นมันลำนะครับ
เขาก็เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่ว่าเจอน้องแล้วที่เขาหนีไปอ่ะ
เวลาเปื้อนย่างก็พยายามดู
แต่พอเดินย้อนกลับมา
ง่ายๆนะว่ามันซุกแบบซุกเนาะ
เห็นว่าใส่เสื้อแล้วยืนอยู่ที่เดิมเลย
พยายามดูเหงือกมันนะครับ
เขาเริ่มเอะใจ
ถ้าเหงือกมันเริ่มเป็นสีแบบออกเทาๆอย่างนี้นะ
เอ๊ะทำไมยืนท่าเดิมไม่เปลี่ยนเลยเมื่อกี้เดินไปบ้านผู้ใหญ่เดินย้อนกลับมา
มันเริ่มสุกละเพราะส่วนที่มันซุกยากที่สุดของปลาคือส่วนนี้นะครับ
เหมือนสตาร์ฟเอาไว้อ่ะ
ถ้าอย่างสำหรับเพื่อนๆที่แบบเกยย่างกันเนาะด้วยตัวที่เหงือกนี่เป็นหลักก่อนก็ได้นะครับ
เดินเข้าไปดูใกล้ๆเล็งชัดๆเพราะว่าตี 4กว่าพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับ
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอะใจ มองเห็นเก้าอี้สีแดงตัวหนึ่งล้มอยู่ครับ
โอเค
ก็คือจุดที่ตอนที่เห็น
เอามีอย่างแล้วครับก็ขอบคุณนักๆครับที่ดูกันจนจบเนาะ
ที่จุดเกิดเหตุตอนแรกเลยจะมีเก้าอี้ตัวสีแดงอยู่
จะได้กับฝากเพื่อนๆ
เก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยล้มเนี่ยฮะเขาบอกเห็นเก้าอี้สีแดงตัวนั้นล้มอยู่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับลืมบอกไปอย่างนึงครับ
คราวนี้มั่นใจแล้ว
ปลานี่นะครับ
ไม่ใช่ว่ายืนมองต้นลำไยแล้วแหละ
พี่ลาน มาได้จากบ่อที่ไหนนะ
น่าจะมาผูกคอตายหนีความผิดหรือเปล่า เขาเลยไปบอกพ่อบอกแม่
อ๋อบ่อตกปลาบึงสนิมฟิชชิ่งนะครับพอดีพี่ก็เป็นคนชอบตกปลาเนาะแกตกปลาเพื่อทำนะครับ
บอกว่า ไหนช่วยกันดูหน่อยเร็ว แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปลาไซส์ขนาดนี้ก็ลองไป
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
ตกดูได้นะครับ
พ่อกับแม่ของเด็ก
โอเคขอบคุณมากครับ
เอาเด็กมาฝากไว้ให้กับปู่และย่าได้